ครับวันนี้นะฮะเด็กกินไอติมนะฮะไอติมครับไอติมร่วงแล้วฮะอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับไอติมวันนี้มาดูเด็กอายุย่างสามขวบครับ นะ <be> ดูท่าทางกัดกินไอติมนะฮะนะอย่างอรอยอร่อยครับโอ้โหครับเรียบเปียมันล่วงแล้วนะครับ <No. S 1> ล่วงแล้วฮะอร่อยนะครับกินไอติมอย่างอริดอร่อยครับ อา,อาลว้ลวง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 ล้วงล้วงล้วงรถเร็วเร็วอย่อาไปบีบทพทม่าล่นะน่ะมันนี่แม่ช่วยกินมามันมียอดหมดแล้วละนะ่ะ ไปทาไปครับโอ้โหครับอยากอร่อยอร่อยครับกินไอติมอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับไอติมฮะมือเปื้อนอร่อยไหมครับเออมือทั้งไอติมละลูกหน้าจอน่ะอร่อยครับ แซ่บหลายครับอร่อยมากครับโอ้โหการกินไอติมของเด็กครับอ่ะใหญ่ก็แย่งกินครับเอาละครับกระดาษนี้ครับเอออร่อยไหมครับตัดเลยลูกอร่อยไหมครับ อ๋อออมข้อบ่าเวยแซ่บหลายกินไอติมฮะไอศ์ครีมนะฮะหมดละหมดละหมดละ